เป็นเป็นไงบ้างครับวันนี้
ไม่ใช่ เอ้ยไม่ไม่ใช่เอ่อ
อ่ะ
you speak Thai you speak Thai
พูดไทยนิดหน่อย
ไทยนิดหน่อย
นิดนิดหน่อย
อ่าอาจารย์บอก
โอเค
you you วันนี้ you you knock you knock you knock round two round two
ยกนั่งครับ
ฮะ
ยกหนึ่งเหรอเอ้านึกว่า
ยกหนึ่ง
ยกไหนยกไหน
ทู่
ยกแรกครับ
เอายกแรกเหรอ
ยกแรกเองเหรอยกแรกนึกว่ายกสองเลยเข้าใจผิด
เอายกแรกเหรอ
ไม่ใช่ยกหนึ่ง
ช่วยช่วย
you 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 kick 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 kick
ทีบครับแต่แต่
อ๋อถีบ
คิกเต็มโค้งเต็มโค้ง
ที่ ที่ก่อน
ถีบ
ทีบก่อน
ทีก่อนครับทีนี้เขาเขาเตะวืดเขา
ถีบเหรอ อ่า
เขาเขาก้มหลบเขาคิดว่าเราจะ
Believe in me bro
อ่าอ่า
เตะสูงแต่นี่เตะ
อ๋อเตะเตะทำไมมันมันเป็นลูกตามน้ำหรือยังไงฮะลูก
ขมับขมับเลย
นั้น
I told you bro
คือคือเขาก้มหลบเองครับ
ครับ
You said you
จังหวะเขาก้มหลบ
อ๋อ
wanted it bro
อ๋อก็ลูกก้มนะ
เขาเขาเตะเขาเตะวืดแล้วก้มหลบเขาคิดว่าเราจะเตะสูงแต่
ก้มลง แล้วก็ เขา
อ่าอ่าแต่เราเตะเตี้ยเตะตาม
นี่เขาเตะ ครับ
เตะโดนโดน
ลูกลูก
โดนซี่โครงครับ
ไหนครับพี่
มันเหมือนกับว่า
โดนโดนซี่โครงซี่โครง
เหมือนกับว่าเขาจะลุกแล้วก็เขาไม่ลุกเนี่ย คือตอนนั้นเราเราเราตกใจว่าว่าจะฟาวไหม
จะฟาวไหม จะตามน้ำไหม
ไม่ฟาวครับ
ไม่ฟาวรู้เลยใช่ไหมไม่ฟาว
ไม่ฟาวเพราะเพราะเขาเขาก้มเองครับเขาไม่ฟาว
อ๋อเขาก็เบรกมือแตะพื้นหรือยังรู้รู้ไหมมือแตะพื้นหรือยัง
ยังไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่คือเขาก้มเขาก้ม
อ๋อยังยังใช่ไหม
ก้นก้นยังไม่ถึงพื้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยังไม่ไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ถึงครับ
แล้วจังหวะนั้นพี่พี่ตอนที่ว่ากรรมการกำลัง
ทาง
พี่โปร
ที่ ไม่นับอะในใจเราในใจพี่พี่คิดว่า
ผมว่าไม่ฟาวลูกไม่ฟาว
อ๋อไม่ฟาว
ไม่ฟาวครับ
แต่กรรมการโบกแล้วกรรมการโบกแล้ว
ตอนจังหวะนั้นก็คือเราคิดว่าไม่เผาแน่นอน
กรรมการ
ไม่ฟาวไม่ฟาวแน่นอนครับ
เออ
ถ้ายืดเยื้อครับ
ครับผม
น้องเขาเป็นไงมั่งหยุดไปนาน
ไอ้ถ้ายืดเยื้อไปผมคิดว่าเกมจะเปลี่ยน
อ่า
แต่ผมก็มั่นใจในตัวของ
ของไมเคิลนะ
ไมเคิลสวาร์เพราะว่าผมเตรียมตัวมาดีมาก
เออ แล้วไม่แล้วไม่ไม่ไมเคิลขอโทษนะไมเคิลเอ่อชนะมาทั้งหมดกี่ครั้งเหรอก่อนหน้านี้ก่อนหน้ากลับมาเนี่ย
มีชนะ ก่อนจะกลับมาก็มี
ปีก่อนปีก่อน
ชนะยอด
ยอดปิติ
ชนะยอดปิติ
เพชรมหา
อ๋อ
ที่ลุมพินี
โชค
เยอะ
ที่ลุมพินีแล้วก็
เออ
ชนะ เพชรมหาโชคที่อตกแล้วก็
เขาอยากเขาอยากเจอใครในใจมีไหมมีไหม
จริง ๆ เขาอยากจะได้ชิงแชมป์สักไฟต์
เออ เอาชิงแชมป์รุ่น รุ่น
พอร้อยสามห้าก็
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าก็ทำ
ชิงแชมป์ช่องเจ็ด
ครับ
หรือว่าราชดำเนิน
อยากได้ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดหรือวันหรือวันวันก็ไปชกมายัง
ช่องเจ็ด ก็รอก่อนสักวันรอก่อน
อ๋ออยู่
วัน
เป็นมา
อยู่อยู่
วันเคยไปชกมาแล้วครับ
ชอบต่อยชอบต่อยฮายกครับ
ฮะ อ๋ออยู่ไม่ชอบสามสามยกนะ
ชอบต่อยฮายกครับ
ไอไอไอโยมเปิดนิ้วไม่ชอบ
สมอครับอยู่นั่นอยู่นั่นแหละ
มา ชอบฝีมือครับชอบฮายก
อ๋อชอบฝีมือ
เป็นศิลปะเนาะแล้ว
ครับ
อ๋อ
เป็นมายังไงมาอยู่กับพี่ครับเมื่อก่อน
โอ้ก็มาอยู่กันมาเจ็ดเจ็ดปีแล้วครับ
เออ
เจ็ดปีแล้วใช่ไหมครับ
เจ็ดปีครับอยู่ด้วยกันตลอดคือไม่ไปไหนก็ไปด้วยกันเขากลับบ้านช่วงโควิดเขาก็ให้ผมไปหาเขาที่บ้าน
อ๋อ
เขายังขอโทษนะเขายังไม่มีเข็มขัดแชมป์เหรอ
มีครับเขามี WBC สภามวยไทยโลก
อ๋อ WBC WBC มวยไทยนะ
ครับของสภามวยไทยโลก
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มีแชมป์มวยรอบมาราธอนสองสนามแล้วก็เป็นแชมป์ยุโรปครับ
เออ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  อ่าอยากให้เขาบอกเฮียชุนนิดนึงอยากจะชิงแชมป์รุ่นพิกัดร้อยสามสิบเท่าไหร่
อ่าอ่า you
ร้อยสามห้า
เออเออบอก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 เฮียชุนได้เลย
want speak for promoter for champ promoter for belt
บอกบอกเฮียชุน
เอ่อครับ I want เอ่อผม
เออ
I want ต่อยเอ่อร้อยสามห้าชิงแชมป์ช่องเจ็ดครับ
เออ เออเอาอยากเออช่องเจ็ดเหรอ
ช่องเจ็ดครับ
อ๋อไม่ไม่ชื่ออื่นไม่เอานะแก้มเนินอะไรอย่างงี้นะ
ช่องเจ็ดชนะไปราชดำเนินครับ
อ๋อค่อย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 ๆไปทีละ step นะถึงเวลาชิงก็ยังเอา
ก็
คิดว่าเขาถึงเวลาชิงหรือยัง
ผมว่าก็ดูก็แล้วแล้วแต่ความ แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
ครับผมครับผม อ๋อเอาเอาโอเค เอาเขาอยากพูดอะไรบ้างอ่ะบอกให้เลย
Thank you guys
พูดพูดภาษาไทยได้ไหมอ่ะพูดภาษา
ขอบคุณทุก คนเอ่อ
speak speak ไทย
support ครับ ขอบคุณ FC เอ่อ
เออ
and ขอบคุณมากครับ Fight the nine I win again ขอบคุณครับ
เออ
อ่าโอเคยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับ
อ่าครับ
อยู่แคมปัสใช่ปะ